ฮึบ อืมแล้วมาถีบอาคิมทำไมอ่ะ
ได้ไหม
อย่าปาใส่ฉันนะ
เธอคิดถึงในทุกคืน ในวันที่เคยได้กอด
แล้วหนูมาถีบอาคิมทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้เธอเดินไปไม่อยากให้เธออยู่ตรงนี้ให้ทำอะไรฉันก็
อะดึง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  ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง อืม ไหน มันใช่ของที่เอามาตีเล่นไหม อืม ยิ่งถามยิ่งยุยิ่ง ยิ่งทำ